ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ในรายการ Manny Gamer Phone ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเซิร์ฟ Spocket ใน Minecraft พี อี Pocket Edition นะฮะ โอเคฮะ อันนี้เป็นเซิร์ฟ Spocket ที่ผมเป็นแอดมิน ซึ่งเซิร์ฟก็สวยนะ ดูอีกหมู่บ้านอ๋อขอบคุณทุกคนนะครับที่มาช่วยกันเล่น มาช่วยกันสร้าง สำหรับคนที่อยากได้ยศ caster หรือยศนัก cast สามารถ cast เกมเอ้ย cast เซิร์ฟ Spocket แล้วส่งมาให้ส่งส่งมาให้ owner ดูนะครับ ก็จะได้ยศ caster ไปเออวันนี้ผมไม่ได้วางแผนเลยจะมาทำอะไร มาดู spawn ก่อนนะครับนี่ฮะ เป็นสปาวัดนะครับ คุณไทเกอร์ที่เป็น owner นะฮะ และได้สร้างกับทีมงานทุกคนนะฮะ สร้างกันนะฮะ เป็นสปาวัด เออ ภาพผมแหลกนะขอดูโอ้ช่างมันเถอะ เนี่ยฮะ เป็นสปา เดี๋ยวอีกไม่นานเซิร์ฟสปส Spocket เอ้ย Spoken Spocket จะมีเซิร์ฟวิเซิร์ฟมินิเกม เออ เปิดไปสองเซิร์ฟเลย เออ เนี่ยเรามาดูสถานที่แต่งงานนะ เป็นสถานเล็กๆ เออ นี่ไง เออ เนี่ยนี่หัวใจนะสวย ใช้ได้เลยเอ้ยผมเบื่อคนที่ชอบมาสร้างบนนะทำเดี๋ยวรุดโอ้ยโอ้โหแกกลับเอากรรมตกโลกเอ็ดเคนี่ผมจะพยายามพูดเพราะไว้นะ แต่ถ้าเป็นตัวผมจริงๆคือเชี่ยเอ้ย อ่าเรามาดูของฟรีกัน อ่า ของฟรีก็มี แอปเปิลเตียงชุด ชุดเหล็กทั้งหมดเลย แล้วก็ไม้ ทอส ดินกระจก เมล็ดพืช แล้วก็เค้ก แล้วก็ cobblestone โอเค วาร์ปก็มี survival วันเดียวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีอัปเดตไปเรื่อยๆ แล้วก็มาดู shop กันก่อนเลย shop เนี่ย อ้าว กำ อ๋อ shop shop ขนาดเล็กมากนะ ขนาดเล็ก อันนี้เป็น sell อันนี้เป็น shop ราคามีหลากหลายนะ พิษก็สามสิบสองอันสองพันบาท สำหรับคนที่อยากได้ตังค์นะคะ คือ สำหรับคนที่อยากได้ตังค์ ขายบ้านให้ผมนะฮะ หรือ หรือ ขายของให้ผมก็ได้ เออ ขายของให้ผม หรือจะเติมเงินเอาไง เออ สำหรับคนที่อยากเล่นนะ เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ พี ไว้ข้างล่างคลิปเลย โอเค นี่วันนี้ไม่มีมุกอะไรมาเล่นเลย โอเค มาดู info นะ เออ มันคือกฎนั่นเอง ข้อแรกนะครับ คือ ห้าม อย่า เอ้ย อย่าเกรียน สอง ห้ามขอยศ โอ พี สาม อย่าหยาบ สี่ ห้ามใช้มด ไอ้สี่ ห้ามใช้มดนี่ ก็ใช้กันเต็มเลยนะที่สังเกตดู ช่างมันนะ เราเป็นคนดี เราไม่แบน แต่เราทนไม่ไหว มึงโดน พบคนเลยได้ ไม่ ไม่ทีม ทีมงานและมีคนให้เขาแบนทันที เออ กูงงละ เออ ช่างมันนะครับ ติ๊บ ติดตามข่าวสาร อ้าว ไอ้สัตว์ เอ้ย บอกว่าจะพูดเพราะทำไม ติดตามข้าง เออ เจ๋ง ติดตามข่าวสารได้ที่ เอฟ บี Spoken เอ้ย Spoken ทิป วิธีล็อกกล้องพิมพ์ slash pg lock และแตะกล่อง โอเค อันนี้รู้ อันนี้รู้ โอเค ไปต่อฮะ เออ survival เดี๋ยวไปดูต่อฮะ ยังแนะนำไม่จบ ไม่แน่นะ ยังมี ยังมีภาคสองไม่แน่นะครับ อาจจะมีภาคสองก็เป็นได้ เออ ตอนนี้ผมในเซิร์ฟ อยากให้มีผู้หญิงมาเล่นเยอะๆ เออ เบื่อคน มีแต่ผู้ชายมาเล่นไม่เอาไม่ชอบ เออ มีของผู้ชาย ขอผู้ชายนะเอ้ยขอผู้หญิง ผู้ชายแค่นี้พอแล้วที่เหลือขอผู้หญิงบ้างเถอะ โอ้ผู้หญิงไม่มีเลยเสียใจ นี่เออเนี่ยเนี่ยไทเกอร์ซ่าเนี่ยไทเกอร์ซ่าหนึ่ง ใส่ไทเกอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดอ่ะเป็นโอเป็นโอเวอร์เนอร์ เจ้าของเซิร์ฟ มีอะไร สอบถามได้นะครับที่เฟซแมนแมนแต่ทิ้งลิงก์เฟซไว้ข้างล่างเลย เอ้ยเอาลงมาคุกทำไมเนี่ย โอเคนี่เรามาชมเรามาชมหมู่บ้านกันเลย นี่โรงแรมตอนแรกสร้างสวยอะ บัก จบ อ้าวขอมาทำอะไรกันเนี่ย อ้าว จะสร้างภาพกันแล้ว เออ เขียนเขียนก่อน โอเค อ่าโอเค อ่าอ้าวโอ้ย อืม สำหรับคนที่อยากเล่นนะ เอ้ยสำหรับคนที่อยากสร้างบ้านนะครับ ผมขออย่างเดียวขอสร้างแบบเป็นหมู่บ้านเนี่ยอย่างเนี้ย หมู่บ้านโอเคซิตี้เนี่ย ไอ้ไฟที่ผมทำเองผมอยากให้เหมือนหมู่บ้านเหมือนซอมบี้หน่อย โอเค เนี่ยใครเนี่ยโอ้ยเด็กเด็กเด็ก โอ้โหดอส ถ้าวันไหนผมอารมณ์ดีจัดเลยนะ ผมแจกของไม่ไม่อั้นเออ แต่ทุกคนต้องช่วยผมนะ เออ อืม อ้าวบักชินี่โอเคเรามาดูบัฟกันนะ กรรม ใครมันทำ เอ้ยโดนเกลียนโดนเกลียนเราวะฮะ โดนเกลียนไหมเนี่ย อ๋อไม่โดน นี่เป็นผับนะ นี่เป็นสวนน้ำ ที่ใหญ่ที่สุด มีอยู่สึอันเดียวแหละ เดินไปตุ้ม สนุกสนานกันเลยทีเดียว โอ้ยชิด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  โอเคขึ้นข้างบนนะ ที่เดี๋ยวเราจะมาไปมาในเครื่องเล่นกันนะ นี่ดูดิเล่นของเราเนี่ย โอ้โห บินกันเลยทีเดียว อ๋อ หมู่บ้านเนอะหมู่บ้านเนี่ยผมชอบนะ เอออย่าลืมนะอ้าวเด็ก อย่าลืมนะครับขอให้ผู้หญิงมาเล่นกันเยอะๆผู้ชายพอแล้ว ผมไม่ได้หือนะเล่นในเซิร์ฟมีสีสัน เออผู้ชายจะไม่เล่นกันได้ไม่ได้ห้ามเออ แต่ผมอยากให้เป็นผู้หญิงมากกว่านี้ผู้ชายไม่เล่นกันได้ไม่ได้ว่าครับ แต่อย่าขออย่างเดียวอย่าปลอมเป็นหญิงเป็นชาย ผมไม่ค่อยชอบเออ ห้ามเกรียนนะ ฟิลทีเฮดช่างเขา ขอโทษครับที่ไม่ได้ฟังนะโอเค เดี๋ยวไป เจอภาคสองนะ อ๋อนี่กี่นาทีแล้ว กี่นาทีสิบเอ็ดแล้วโอเคนะ เราไปเจอภาคสองกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอภาคสองกันวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ บาย อย่าลืมขอให้มาเล่นกันเยอะๆแต่เป็นไปได้ขอเป็นผู้หญิงนะครับบาย